คลองห้วยหม้อวันนี้ ฝนตกทุกวัน น้ำเยอะ คุณคักคัก คุณคักคัก เอา มันไม่เอาไม้พาดนะคุณ คุณไม่เอามาแล้ว คุณวางไว้อ่ะ โอ้ มายังจะมาแต่ตัวไม่เอากุญแจมา เนี่ยพี่น้อง ต้องใส่เสือกล่ามไว้เพราะสันก็ไปแล้ว ตรงนี้เป็นน้ำลึกซะเด้ น้ำลึกด้วย ไหลแรงด้วย เดี๋ยวต้องหามเอาแหละ พ่อใหญ่แก่นขับรถผ่าน บ่ย่านรถลอยวะ เนี่ยกลายเป็นน้ำตกไปเลย เนี่ย เวลาน้ำมาน่ะพี่น้องพูดนะ มันมาทางน้ำตกหลายเมื่อวานฝนตกทางน้ำตกหลายมันก็เลยหลาย ตรงนั้นมันจะลึก ท่วมหัวเลย ที่นี่มันก็เสาะมาทางนี้แล้ว ปีหน้านี่คงเสาะต้นเงาะล่มละค่อยดู กลายเป็นสองร่องน้ำสามร่องน้ำไปเลยปีนี้ ลำบากในการสัญจรแหละ เพราะว่ามาเฮ็ด แท่งปูนอยู่นี่ใส่ ท่อมันหน่อยมันไหลมันก็เลยเสาะข้าง ทางนี้แห้งไหลแห้งเนี่ย เป็นโพรงเลย บ่รู้ว่ามันจะพลุบลงเมื่อใด ร่องน้ำใหญ่ซะด้วยนะทางนี้ เมื่อนั้นพากันมาถมนี่แหละแล้วก็ขุดให้มันน้ำมันไหลไปพุ่น สันมันก็สิเสาะอันนี้มา แตกที่นี่ เที่ยวบ่ได้อีก